สวัสดีครับ ผมวิชัย ลิมปิติกานนท์ Senior Manager ของ Kenan Foundation Asia และเป็น Certified Trainer ของ MetaBoost Project นะครับ ในวันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Insight ข้อมูลเชิงลึกของเพจธุรกิจนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อหาที่ SME ทุกท่านเนี่ยควรที่จะเรียนรู้และออกแบบตัวโพสต์ หรือการสร้างความมีส่วนร่วมของทางลูกค้าเนี่ยให้ตอบโจทย์ของธุรกิจของคุณมากขึ้นสำหรับ SME ทุกท่านเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดท่านมีเพจของท่านเนี่ยมีตัว follower มากกว่า 100 รายนะครับ ท่านสามารถที่จะดูข้อมูลเชิงลึกได้ ซึ่งข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ฟรีนะครับ และข้อมูลเนี่ยสามารถที่จะดูย้อนหลังได้ประมาณ 2 ปีนะครับ ในแง่ของตัวข้อมูลเชิงลึกนะครับ มันสำคัญอย่างไร มีศัพท์คำหนึ่งก็คือว่า data is the new oil นะครับ ข้อมูลทั้งหลายเนี่ยเป็นขุมทรัพย์ใหม่ของธุรกิจของท่านนะครับ ซึ่งท่านต้องเรียนรู้เพื่อที่จะวิเคราะห์และเจาะลึกว่า คนที่เข้ามาเยี่ยมชมเพจธุรกิจของท่านเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกนะครับ สามารถแบ่งได้ประมาณ 4 ประเภทด้วยกันนะครับ ตัวแรกที่อยากให้รู้ก็คือว่าตัวตนลูกค้าหรือ customer persona นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่บอกว่าลูกค้าของคุณเนี่ยนะครับ มีลักษณะบุคลิกเป็นอย่างไร ตั้งแต่อายุเพศ การศึกษานะครับ อยู่ที่ไหน และมีความสนใจอย่างไร อันนี้ประเด็นที่ 1 ในแง่ของตัว customer persona นะครับ อันที่ 2 ก็คือว่าเนื้อหาที่คุณโพสต์นะครับ ลูกค้ามีความสนใจขนาดไหนนะครับ ลูกค้าแต่ละรายก็สนใจโพสต์ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ประการต่อมาก็คือว่าลูกค้าของคุณเนี่ยนะครับ เข้าถึงเพจของคุณอย่างไร เข้าผ่านมือถือ เข้าผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ หรือนะครับลูกค้าเนี่ยมีพฤติกรรมในการเข้าเพจของคุณในช่วงเวลาไหนอย่างเช่น ช่วงกลางวันหรือช่วงเย็นนะครับ อย่างบางเคสนะครับถ้าเกิดเป็นคุณแม่เนี่ยที่มีลูกอ่อนนะครับก็จะเข้าเพจของคุณหลังจาก4 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ สิ่งเหล่านี้ทั้ง 4 ประการเนี่ยนะครับเราต้องมาวิเคราะห์เจาะลึกแล้วรู้ว่าลูกค้าของเราเนี่ยมีพฤติกรรมอย่างไร เพื่อที่ต่อไปนะครับเราได้สามารถออกแบบเนื้อหาหรือโพสต์ของเราเนี่ยให้ตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้นนะครับ ตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ไม่ว่าวัยใดอายุเท่าไหร่เนี่ยสามารถที่จะทำเพจธุรกิจได้ทั้งสิ้นนะครับ มีตัวอย่างจริงก็คือว่าเจ้าของร้านซูชินะครับที่ญี่ปุ่นเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะเลยนะครับเขาอายุ 60 กว่าแล้วนะครับเขาสามารถที่จะ โพสต์นะครับ ร้านซูชิของเขานะครับแล้วก็มีลูกค้ามาท่องเที่ยว มากมายตั้งแต่นักท่องเที่ยวในญี่ปุ่นเองนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศบินไปปุ๊บเนี่ยก็เข้าไปทานซูชิของเขาเพิ่มเติมด้วยส่วนหนึ่งนะครับก็คือเป็นการเล่าหน่อยว่าเนื้อหาของเขานะครับปลามาจากไหนอย่างไรนะครับในต่อไปก็จะพูดถึงเกี่ยวกับเนื้อหาของการที่จะเข้าถึง Insight ของเพจธุรกิจว่าเข้าผ่านมือถือหรือคอมพิวเตอร์เนี่ยมีขั้นตอนอย่างไรสำหรับข้อมูล Insight นะครับเราเข้าไปที่มือถือนะครับแล้วเราก็เข้าไปในหน้าเพจของเรานะครับที่เมนูบาร์นะครับสไลด์ไปตรง Professional Dashboard นะครับ Dashboard ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นเลยว่ามือถือของคุณเนี่ยนะครับณขณะนี้มีผู้ติดตามประมาณกี่ราย อย่างเช่นในเคสนี้ follower ประมาณ 709 รายนะครับการดูข้อมูลเนี่ยดูได้ 4 ช่วงเวลาตั้งแต่ 7 วัน 14 วัน 28 วัน และ 90 วันนะครับอย่างในเคสนี้นะครับ Post Reach เนี่ยตลอด 28 วันที่ผ่านมาเนี่ย reach ประมาณ 276 รายคำว่า reach หมายความว่าไง คุณโพสต์ก็ไป 1 โพสต์นะครับข้อมูลเนี่ยถึงประมาณ 276 คนนะครับ ตัวต่อมาที่ควรรู้ก็คือคำว่า engagement นะครับตัวนี้เป็นการที่บอกว่าเมื่อมีคนที่ reach แล้วนะครับมีการกดไลค์กดแชร์กดเซฟและคอมเมนต์อย่างไร เป็นไปได้ที่ว่า1 reach เนี่ยอาจจะมี 3 interact engagement ก็ได้นะครับทั้งกดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็จะมีพูดถึงกับว่า new follower ที่เกิดขึ้นเนี่ยในช่วงที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรนะครับและคุณสามารถที่จะเจาะข้อมูลเชิงลึกได้ด้วยว่าในที่ผ่านมานะครับ27 28 วันเนี่ยเทียบกับในอดีตนะครับมีอัตราการเติบโตเท่าไหร่นะครับ engagement คุณดีขึ้นหรือลดลงอย่างไรนะครับแน่นอนสิ่งสำคัญก็คือว่าในหลักของการตลาดแล้วนะครับการเข้าถึงจำนวนมาก ก็สำคัญระดับหนึ่ง แต่ที่สำคัญมากก็คือว่าโพสต์ของคุณเนี่ยจะต้องสร้าง engagement ได้มากเพียงพอกับตัวลูกค้านะครับนอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณมีการโพสต์บ่อยๆ เช่นทุกสัปดาห์นะครับคุณสามารถที่จะเปรียบเทียบได้ว่าในโพสต์ไหนเนี่ยลูกค้า reach มากกว่านะครับและในโพสต์ไหนเนี่ยลูกค้าสามารถ engage มากกว่านะครับโพสต์ที่สามารถเรียกไลค์เรียกแชร์เรียกคอมเมนต์เรียกเซฟได้เนี่ยเป็นโพสต์ที่มีคุณภาพนะครับคุณก็ต้องเรียนรู้ด้วยว่าโพสต์ที่มัน success เนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับอย่างเช่นคุณสามารถใช้ keyword ที่ใช่ หรือโพสต์ในช่วงเวลาที่เหมาะสมเป็นต้นนะครับ และข้อมูลตรงในแง่ของตัวเหล่านี้นะครับคุณสามารถที่จะ ในออร์แกนิกตัว reach ที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อคุณพบว่ามัน success เนี่ยคุณสามารถที่จะ boost post เพื่อให้ถึงตัว audience ที่กว้างขึ้นไปได้อีกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับตัวข้อมูล Insight ผ่านมือถือนะครับใน step ต่อไปผมจะพูดถึงเกี่ยวกับข้อมูล Insight ผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะครับจริงๆแล้วอยากแนะนำว่าให้พวกคุณเนี่ยเข้าดูตัว Insight เนี่ยจากคอมพิวเตอร์ซึ่งจะมีเมนูฟังก์ชันที่เยอะกว่าและสะดวกกว่า สิ่งที่ต้องดูมีอะไรบ้างก็คือ overview ภาพใหญ่เลยว่านะครับคล้ายๆกันนะครับสามารถที่ไล่ดูได้เลยว่า 14 วัน 7 วัน 28 วันหรือ 90 วันเนี่ยมีคนติดตามเพจคุณแบบไหนนะครับสิ่งสำคัญก็คือว่าในแง่ของ follower ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีเทรนด์หรือมีแนวโน้มที่ขยับตัวอย่างไรนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือ action on page เมื่อมีการกดไลค์กดแชร์หรือ engagement แล้วนะครับ action ที่เกิดขึ้นของ follower ในเว็บเพจของคุณเนี่ย มีพฤติกรรมยังไงบ้าง อย่างเช่นนะครับลิงก์ไปที่เว็บไซต์ของคุณเยอะขึ้นนะครับ มาที่หน้าร้านของคุณเยอะขึ้น กดซื้อสินค้าคุณเยอะขึ้นนะครับ คุณต้องพยายามเจาะพฤติกรรมให้เลยชัดเลยว่า Action on Page ของลูกค้าของคุณทำอะไรอย่างไรนะครับ และสำคัญก็คือว่าในแง่ของ follower นะครับเขามีพฤติกรรมอย่างไรนะครับ ถ้าเกิดดูเจาะทั้งวันเนี่ยจะเห็นเป็น curve เลยว่าลูกค้าเข้ามาช้อปปิ้งในเวลาไหน visit ตัวเพจตรงไหนนะครับ ลูกค้าแต่ละกลุ่ม audience แต่ละกลุ่ม ก็มีพฤติกรรมไม่เหมือนกัน ลูกค้ามีลักษณะของเพศ เพศชายเพศหญิงเยอะขนาดไหนนะครับสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์ อายุงานเป็นช่วงไหนยังไงนะครับ เมื่อคุณดูในแง่ของตัวข้อมูลของ follower แล้วนะครับ คุณสามารถที่จะคลิกตามเข้าไป ว่า follower ในแต่ละคนเนี่ยนะครับมีข้อมูลเชิงลึกอย่างไรนะครับ สิ่งเหล่านี้สำคัญมากนะครับ ผมพูดตอนต้นแล้วว่า data is the new oil นะครับ ถ้าเกิดคุณมีข้อมูลเชิงลึกเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณสามารถที่จะวางแผนทางด้านโพสต์ให้ตอบโจทย์ลูกค้าได้เหมาะสม ทั้งโพสต์ที่เป็น organic reach หรือเป็น paid ก็ได้ส่วนหนึ่ง อย่างที่ทราบนะครับ อยากแนะนำให้คุณเนี่ยดูข้อมูล Insight หรือข้อมูลเชิงลึกเนี่ยผ่านคอมพิวเตอร์เป็นหลักนะครับ ซึ่งสามารถที่จะดูข้อมูลได้ค่อนข้างมากกว่าผ่านมือถือและสะดวกกว่านะครับ สิ่งที่อยากให้ SME ทราบก็คือตัวคำว่า Organic กับคำว่า paid นะครับสองคำนี้มีความหมายยังไงนะครับ Organic ก็คือการที่คุณเนี่ย โพสต์ปุ๊บเนี่ยนะครับคุณไม่ได้จ่ายตังค์นะครับ มันสามารถ reach โดยธรรมชาติถึงทั้งตัวลูกค้านะครับ แล้วก็เวลาที่เกิดขึ้นอย่างเช่น Organic Reach Organic Like Organic Follower นะครับ Organic ที่เกิดขึ้น reach เยอะๆเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไร เกิดจากการที่คุณสามารถที่จะสร้างโพสต์เนื้อหาที่มีkeyword ที่ใช่ ตรงใจกลุ่มลูกค้า และในโพสต์ในเวลาที่เหมาะสมนะครับ มันก็จะสร้าง reach สร้าง engagement ขึ้นมาได้อย่างเยอะทีเดียวนะครับ ทีนี้ paid ก็คือการที่คุณจ่ายเงินให้กับทาง Meta นะครับ ถามว่า paid ดียังไงนะครับ Facebook เนี่ยนะครับเป็นเครื่องมือที่พิเศษก็คือว่าคุณสามารถที่จะ targeting นะครับ อย่างที่ผมพูดก็คือตัว customer persona เนี่ยนะครับ คุณสามารถที่จะโฆษณาได้ว่า คุณต้องการเจาะลูกค้ากลุ่มไหน เพศไหนอย่างไร และโพสต์ในเวลาเท่าไหร่นะครับ ทั้งนี้เนี่ยความเชื่อมโยงของ organic กับ paid คืออะไร ถ้าเกิดคุณมีการทำตัว organic reach เยอะๆนะครับ โพสต์ที่ใช่แรกๆก่อนเนี่ยนะครับ คุณสามารถที่จะขยายผลได้ว่าทำ1 2 3 4 5นะครับ ปรากฏว่าโพสต์ที่1เนี่ยมีคนไลค์มีคน engagement เยอะมากนะครับ จากนั้นมาปุ๊บเนี่ยคุณสามารถที่จะ boost โพสต์อันนี้นะครับ ขยายสู่ตัว wider audience หรือกลุ่มลูกค้าขนาดใหญ่ได้ต่อไปนะครับ เป็นการใช้งบทางด้านการ marketing ที่คุ้มค่าและเหมาะสมที่สุด ในที่นี้ขอแนะนำ 5 ตัวหลักด้วยกันนะครับ ก็คือ Like Lead Page แล้วก็ โพสต์ตลอดจน audience นะครับตัวแรกก่อนนะครับไลค์คืออะไร ก็คือการที่พอคุณโพสต์ออกไปปุ๊บเนี่ยลูกค้ากดไลค์มากขนาดไหนนะครับซึ่งมีทั้ง organic like แล้วก็ paid like ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ อันต่อมาก็คือตัว reach นะครับคุณโพสต์มาปุ๊บเนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณสามารถโพสต์ข้อมูลที่ตอบ keyword สามารถดึงความสนใจได้นะครับมันก็จะ reach จำนวนมากนะครับ reach ก็เช่นเดียวกันมีทั้ง organic reach แล้วก็ตัว paid reach นะครับอันต่อมาก็คือตัวเพจที่คุณสร้างขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดเพจคุณดีเพียงพอนะครับ ลูกค้าอาจจะมีการเข้ามาเยี่ยมชมเพจของคุณมากกว่า 1 ครั้ง 2 หรือ 3 ครั้งในแต่ละช่วงเวลา ตัว Audience นะครับเป็นการที่จะบอกว่าลูกค้าของคุณเนี่ยมีลักษณะของตัวหน้าตานะครับอย่างเช่นอายุนะครับเพศอย่างไรนะครับมันจะมีฉาดแสดงออกมาเลยนะครับว่าอายุช่วงไหนนะครับเป็นเพศชายเพศหญิงเท่าไหร่ location อยู่ตรงไหนอย่างไร ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าในแง่ของตัวโพสต์นะครับคุณจำเป็นต้องเปรียบเทียบนะครับว่าคุณโพสต์ในแต่ละตัวเนี่ยตัวไหนที่ Organic Reach เยอะ ตัวไหนที่ประสบความสำเร็จมากกว่า เพื่อในอนาคตคุณจะสามารถที่จะ boost post ต่อไปได้นะครับเพื่อ reach ในแง่ของตัว Audience ได้มากขึ้นนะครับทั้ง 5 ตัวนี้ไม่ยากนะครับแต่ขอที่จะให้ดูข้อมูลทั้งหมดเนี่ยประกอบกัน เพื่อที่จะวาง budget ในแง่ของการตลาดเนี่ยให้ตอบโจทย์มากที่สุดนะครับมาถึงตอนจบของเนื้อหาในเพจ Insight แล้วนะครับ ขอสรุปออกมา 3 อย่างด้วยกันนะครับอันแรกก็คือว่าคุณต้องออกแบบโพสต์ที่ใช่ก่อน มี keyword ที่เหมาะสมนะครับตลอดจนโพสต์ที่สามารถดึงดูดคนที่สามารถเข้ามาได้นะครับอันต่อมาก็คือว่า โพสต์แต่ละโพสต์เนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์ลูกค้าทุกกลุ่มนะครับคุณต้องรู้ในแง่ที่ว่า customer persona หรือตัวตนของลูกค้าของคุณเนี่ยมีหน้าตาบุคลิกลักษณะแบบไหนนะครับและประการที่ 3 ก็คือคุณต้องโพสต์ในเวลาที่ใช่ได้นะครับถ้าเกิดคุณเข้าใจถึงทั้ง 3 องค์ประกอบเนี่ยโพสต์ของคุณมีโอกาสที่จะสำเร็จมากขึ้นนะครับในความเป็นจริงแล้วนะครับการที่ทำโพสต์ที่ใช่เนี่ยนะครับคุณต้องทำซ้ำไปเรื่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆเพื่อหาโจทย์ที่ลงตัวกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของคุณต่อไป